เฮ้ยเบอร์สิบสามนี่มันหกหกชักห้าชื่อนี้ พี่ชายผมนี่ว่าไอดอนซึมบับเว เขาบอกว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหญ่แห่งการไฮไลท์แต่ว่าได้หลับไหลไปนาน แล้วมาปรากฏตัวในห้องไอเซียนเกมซิ่ง หรือว่าปีศาจจะตื่นขึ้นถ้ามันตื่นขึ้นจริงๆ โชว์ให้ดูหน่อยสิบห้าหัวเริ่ม
เออมันอยู่ไหนเนี่ยน้อง
จับมาทางหน้าหกหกชักห้าหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ
อยู่เอ่อที่ป่อง
ไอดอนซึมบับเวแล้วจัดมาแล้วหนึ่งหัวโอ้โห พี่ชายผมคมจริงๆสิบห้าหัว พี่ดอน
เอาไม่มีใครเอาไม่ไม่ไม่
โอ้เล่
กี่หัวพี่
โตย
นสองพกเลยนะอุ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหสองหัว ออกขวาเป็นหนึ่งที
ยังไง
ซึมบับเว โอ้ยผมบอกแล้วอย่าเรียกนะชื่อนี้อย่าเรียกนะเรียกปุ๊บให้แดงๆบวกเพิ่มให้ผมอีกห้าหัวเป็นยี่สิบหัวผมให้เลย
พี่ดอนควงไหม พี่ดอน
มันมีปัญหานั้นได้
เลยนะสมัยก่อนคุณดอนเนี่ยเล่นวูดแพคเกอร์คมนั่นไง พวกปืนเม็ดเดียวเนี่ยอย่าให้พูดถึง คมมากบอกให้ไม่รู้เขาไปเรียนวิชามาจากไหนแต่ผมเคยถามเขาแล้วนะพี่ดอนวิชาที่พี่ดอนเรียนมาไอ้ปืนปืนเม็ดปืนเม็ดเดียวเลย
เจ็ดเก้าเม็ดเดียวพี่
ไอ้ที่พี่ดอนยิงคมๆอ่ะพี่ดอนไปโอ้ พระเจ้าว้าหัวแล้ว ผมเคยถามพี่ดอนนะว่าแบบเนี่ยพวกปืนเม็ดเดียวอ่ะพี่ทำยังไงให้ยิงคมพี่ดอนบอกว่าคนที่ชื่อเซอร์จิโอเป็นคนสอนพี่โอ้โห ยังไง โอ้โห ยังไงฮะ แล้วพี่ดอนเอาวิชา
ตึก
นั้นมาใช้แล้วห้องนี้โอ้ยหกหัว มึงโหดไปป่ะพี่
ไหม
หัวที่เจ็ดมาหรือเปล่า โอ้ย
สิบนะ
ลองนะ
บอกแล้วพี่ชายผมเนี่ยโอ้โหเป็นปีศาจแล้วแปดหัวอีกเจ็ดหัว
น้ำยาเนี่ย
ยังไงโอ้ย เม็ดเดียวห้าหัวผมตัดลง
เอาเอาโอ้ยจะตายจะตายเอาเอาเอา
ไปหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ยเลยจุบโอ้ย เฮ้ยพี่ดอนมึงโหดไปอันนี้มึงโหดจริงๆว่ะขวามา
ได้เปล่า
ดีครับสวัสดีครับมาแล้วสิบเอ็ดหัวโอ้ยพระเจ้า มาวูดแพคเกอร์
ยิงผิดโดนหัวกูว่า
พี่ดอนเล่นระยะใกล้มันเลย
ตอนยิงวูดโดนหัวเนี่ยผมสะใจมากต่อเลยหัวที่
นอกนั้นมึงก็ไม่เล่นเลยมั้ง
โอ้ย สิบสามหัวเอาดีๆยังไง ตายว้าย
เอสเป็นก้าลอย
มาแล้วครับ สิบสี่หัวมาแล้วครับออกมันแล้วจังหวะนี้เจอใครไม่รู้ฮะเจอ โอ้เจอคุณแฟร์ฮะโอ้แฟร์ พี่จะได้คลิปอยู่แล้วเนี่ยอีกหัวเดียวเองอู้